นี่ไอ้บ้านนอก แกจะมารู้ดีได้ยังไงฮะ นี่แกพูดเรื่องงบประมาณแบบเนี้ยแกหาว่าฉันสองคนน่ะโกงบริษัทหรือไง
เออ
ไล่มันออกไปเลยค่ะ
ไล่เลยครับ เอา พี่ดิว มาทำอะไรเปล่านี้เนี่ย จะได้เวลาประชุมแล้วนะ
โอ้ยอย่าบ่นเลยนะถึงฉันจะมาช้าแต่ว่าเอกสารพร้อมจ้ะ
จริงอะ พี่ คราวที่แล้วอะ เราโกงบริษัทมาได้แค่หนึ่งแสน แบ่งกันก็คนละห้าหมื่นเองอะ มันไม่พอให้ฉันไปเที่ยวต่างประเทศเลยอะ คราวนี้ ฉันอยากให้พี่โกงให้ได้สัก สองแสนเราจะได้แบ่งกันคนละแสนเลยพี่ได้ปะ
อืม คนละแสนมันจะไปพออะไรครั้งนี้นะเราเนี่ยจะต้องโกงบริษัทให้ได้มากกว่าครั้งก่อนพี่อย่าทำตัวเลขไปสี่แสนเราจะได้แบ่งกันคนละสองแสนไง อืม
ดีเลยฉันจะได้ไปเที่ยวยุโรปแล้วโอ้โหเห็นคนเขาโพสต์รูปกันนะอยากไปมากเลยพี่
อืมฉันน่ะนะก็จะเอาเงินไปทำหน้าให้หน้าฉันนั้นเล็กเหลือเท่าฝ่ามือเลย
ว่าแต่เอาเอกสารมาดูเลยดิเดี๋ยวพอประชุมอ่ะมันจะได้ present ถูก
เออแกลองดูนี่
เอ่อ ขอโทษนะครับ ห้องประชุมเล็กไปทางไหนครับ
แล้วนี่แกเป็นใครอ่ะ มาจากไหนอ่ะแล้วมาถามทำไมเนี่ย
อ๋อ พอดีคุณยาให้เข้าร่วมประชุมด้วยครับ
คุณยาให้ร่วมประชุม
ครับ
พี่ ปกติคุณยาเขาไม่เชิญคนนอกเข้าประชุมนะ
เออว่ะ นั่นน่ะดิ อ๋อพี่รู้แล้วน่าจะเป็นพวกสาขาย่อยที่มาจากต่างจังหวัดอะ เห็นได้ข่าวนะว่าตอนเนี้ยสาขาย่อยอะกำไรไม่ค่อยดีเลยอะก็เลยคงส่งมาให้เรียนรู้งานแล้วก็เอาไปพัฒนาต่อแหละ
อ๋อเหรอพี่ งั้นแบบนี้มันจะมีผลกับโปรเจกต์เราไหม
อืมคิดว่า อืม
ขอโทษนะครับ ว่าแต่คุยอะไรกันอยู่เลยครับ แล้วห้องประชุมเล็กไปทางไหนครับ
โหย แกนี่ไม่มีมารยาทเลยพนักงานประจำเขากำลังคุยกันอยู่ไม่เห็นหรือไงฮะ ไอ้พนักงานสาขาย่อยไอ้บ้านนอก แกจะมาประชุมอย่างนั้นเหรอ นี่ ลักษณะอย่างแกเนี่ยเคยทำไหมโปรเจกต์หลักล้านอะ
ผมไม่เคยทำครับโปรเจกต์หลักล้าน
แหงอยู่แล้ว อย่างนี้ไม่เคยทำอยู่แล้วพนักงานสาขาย่อยต่างจังหวัดกระจอกกระจอกแบบนี้นะไม่มีทางได้ทำโปรเจกต์หลักล้านหรอกเว้ย นี่ พวกฉันสองคนเนี่ยทำโปรเจกต์หลักล้านให้กับบริษัทนี้มาตั้งหลายโปรเจกต์แล้วเว้ย
ขอโทษนะครับ ว่าแต่ห้องประชุมเล็กเนี่ยไปทางไหนครับ
อ๋อ ห้องประชุมเล็กใช่ไหม เออ นี่ไงง่ายๆเนี่ย อยู่ตึกถัดไปเนี้ย เดี๋ยวออกจากตึกนี้ไปนะ แล้วก็ข้ามถนน เดินตรงไปร้อยเมตรนะ จะเจอตึกสูงสูงใหญ่ๆ มีอยู่ตึกเดียวเลย กดลิฟต์นะขึ้นไปชั้นที่ สี่สิบห้า จะเจอลานจอดรถ เดินตรงไปอีกนิดเดียว เจอห้องประชุมเล็กเลย
ขอบคุณมากนะครับ
พี่นี่หลอกคนเก่งดีนะ
เก่งปะล่ะ
และอีกอย่างอะไอ้พวกบ้านนอกแบบเนี้ยหลอกง่ายเนาะสั่งให้ทำอะไรก็ทำ
อืม โคตรโง่เลย โอ้ตายเออ
โอ้
นี่ ถึงเวลาประชุมยัง
ไปแล้วพี่ไป
เออไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ท่านประธานมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน โปรเจกต์ที่ฉันให้ไปคิดแล้วก็มาเสนอในวันนี้เรียบร้อยดีไหมคะ
ดิว
เรียบร้อยดีค่ะท่านประธาน โปรเจกต์นี้นะคะ เราสองคนน่ะคิดเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ใช่ครับท่านประธานโปรเจกต์นี้เนี่ยพวกเราสองคนตั้งใจทำมากเลยนะครับ รับรองว่าบริษัทของเราเนี่ยจะได้ผลตอบแทนอย่างดีแน่นอนครับ
เออว่าแต่ท่านประธานจะดูรายละเอียดเลยไหมคะ
เดี๋ยวรอให้ครบองค์ประชุมก่อนดีกว่านะ
รอใครเหรอครับ พนักงานประจำในบริษัทเราก็มาครบกันแล้วนะครับ ผมว่าเริ่มเลยดีกว่าครับ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตท่านประธานด้วยครับ ที่เข้าประชุมสาย
เฮ้ย ไอเด็กสาขาย่อยต่างจังหวัด นี่มาประชุมวันแรกก็มาสายแล้วเหรอ ท่านประธานดูสิครับแบบนี้เนี่ยจะไว้ใจให้มาทำงานในบริษัทเราได้ไงครับ
พอดีมีคนกลั่นแกล้งผมนะครับ ให้ไปที่ตึกสอง ขึ้นไปที่ชั้นสี่สิบห้า ดีนะครับที่รปภบอกว่าห้องประชุมเล็กเนี่ยอยู่ที่ตึกนี้ ผมก็เลยรีบวิ่งกลับมาครับ ต้องขอโทษท่านประธานอีกครั้งครับ
เอาล่ะ นั่งลง
ขอบคุณครับ
อ่ะ ครบองค์ประชุมแล้ว ไหนมีอะไรเสนอ เสนอมาเลยจ้ะ
ได้เลยค่ะท่านประธาน อันนี้นะคะเป็นโปรเจกต์ที่ดีเลิศประเสริฐสีมากเลยล่ะค่ะ เป็นโปรเจกต์การกุศลด้วยนะคะ เราสองคนเนี่ยคิดมาอย่างดี ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ ต้นทุนมันจะสูงขึ้นกับโปรเจกต์ที่แล้วสักนิดนึง แต่รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคะ
ใช่ค่รับ แต่ว่าที่ตัวเลขเนี่ยมันอาจจะดูสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยคงจะเป็นเพราะว่าต้นทุนของสินค้าเนี่ยมันสูงขึ้นครับ แล้วอย่างนึงนะครับโปรเจกต์นี้เนี่ยผมเชิญผู้บริหารแต่ละบริษัทเนี่ยเข้ามาร่วมโปรเจกต์ด้วยครับ ในเรื่องของ connection เนี่ย เราจะได้แบบเต็มๆแน่นอนครับท่านประธาน
อืม แล้วที่คุณบอกว่างบอาจจะสูงไปนิดหน่อย คือเพิ่มมาสี่แสน พวกคุณคิดว่าไม่มากไปใช่ไหมคะ
โอ้
ไม่มากครับ
ท่านประธานค่ะ
ไม่มากเลย
ไม่มากไปเลยค่ะสี่แสนเป็นเรื่องนิดเล็กน้อยมากเลยค่ะถ้าเทียบกับสิ่งที่บริษัทเนี่ยจะได้รับกลับมา
ใช่ครับท่านประธาน ผมว่าท่านประธานเซ็นอนุมัติเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวพวกเราสองคนจะได้ดำเนินการต่อเลย
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันเซ็นอนุมัติเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนครับท่านประธาน ผมว่าตัวเลขที่ส่งมาเนี่ย ยังดูไม่สอดคล้องและถูกต้องเท่าไหร่ครับ
เฮ้ย ไอสาขาย่อย พูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ แกไม่เคยทำโปรเจกต์ระดับนี้ แกจะมาเข้าใจรายละเอียดได้ไง พูดแบบนี้ก็หมายความว่าจะหักหน้าพวกฉันสองคนงั้นเหรอ
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับ แต่งบประมาณที่ส่งมาเนี่ยครับ ผมดูแล้วนะครับที่ต้นทุนสูงเนี่ย แต่ว่าเราเนี่ยมีพันธมิตรหลายบริษัทถ้าเราให้พันธมิตรหลายบริษัทเนี่ยเข้ามาช่วยเราเนี่ยก็จะลดต้นทุนได้นะครับ และอย่างที่บอกว่า เชิญผู้บริหารมา ผมว่าตรงนั้นน่ะ มันมีค่าบริหารที่สูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราส่งพนักงานของเราเนี่ยไปพบผู้บริหารบริษัทต่างๆ ผมว่าน่าจะลดต้นทุนได้นะครับ
อืม ที่คุณพูดมาก็มีเหตุผล
นี่ไอ้บ้านนอก แกจะมารู้ดีได้ยังไงฮะนี่แกพูดเรื่องงบประมาณแบบเนี้ยแกหาว่าฉันสองคนน่ะโกงบริษัทหรือไง
เออ
ผมก็ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นครับ แต่ถ้าคุณสองคนไม่ได้ทำเนี่ย ก็ไม่เห็นต้องร้อนตัวนี่ครับ
ฉันชักจะไม่ไหวกับแกแล้วเว้ย ฮะ แกเป็นคนยังไงกันแน่วะ อยากจะรู้จริงๆว่าแกโตมาในครอบครัวแบบไหน ถึงได้โตมาเป็นคนแบบนี้เนี่ย ถามจริงเถอะ พ่อแม่แกสั่งสอนมาหรือเปล่า ฮะ ฉันว่านะ พี่น้องแกหรือว่าคนในตระกูลแกน่ะคงจะมีนิสัยแบบนี้ทั้งตระกูลสิท่า ปากดี ปากเก่ง ยุ่งเรื่องชาวบ้าน และที่สำคัญ ชอบแสดงความคิดเห็นโง่ๆออกมา
ใช่ค่ะท่านประธานคนแบบนี้นะคะถ้าเอาไว้ในบริษัทอ่ะก็มีแต่ทำให้บริษัทเสื่อมเสียแล้วก็เสียหายบริษัทเราอ่ะคงไม่สามารถพัฒนาไปไกลได้มากกว่านี้แน่เลยค่ะท่านประธานไล่มันออกไปเลยค่ะ
ไล่เลยครับ
ฉันไล่เขาออกไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่าโบ๊ทเนี่ยเป็นน้องชายของฉัน
ฮะ น้องชายเหรอครับ
ใช่ โบ๊ทเนี่ยเป็นน้องชายแท้ๆของฉัน เขาเรียนอยู่ต่างประเทศ พวกเธอคงไม่เคยเห็นละสิ ที่ฉันเรียกเขากลับมาในครั้งนี้ก็เพราะฉันรู้ว่าบริษัทเนี่ยมีคนโกง โบ๊ทพี่ขอบใจมากเลยนะที่อุตส่าห์บินมาจากต่างประเทศ พอดีว่าพี่มีเรื่องจะให้ช่วยหน่อยนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับพี่ว่าแต่พี่ยามีเรื่องอะไรล่ะครับ
พอดีพี่ได้ยินมาว่าบริษัทเราอะมีคนโกงแต่พี่ก็ยังจับไม่ได้เลยว่าเป็นใคร พี่อยากให้โบ๊ทน่ะช่วยสืบให้หน่อย
แล้วพี่ให้ผมสืบยังไงครับ
ก็พี่อะจะให้โบ๊ทปลอมตัวเป็นพนักงานใหม่ เข้าประชุมกับพี่ในวันนี้ด้วย แล้วก็ดูด้วยนะว่าใครที่น่าสงสัยมากที่สุด
พี่ยาจะเอาแบบนี้แน่นะครับ
แน่สิ
ได้ครับ
แล้วฉันก็ไม่คิดเลยนะ ว่าคนที่โกงก็คือเธอสองคน แล้วโดยเฉพาะโปรเจกต์นี้ ที่เธอจะโกงฉันสี่แสน โบ๊ทเขาได้ยินหมดแล้ว และเขาก็มาเล่าให้ฉันฟังหมด และอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันให้ฝ่ายบัญชีตรวจสอบประวัติการเงินของพวกเธอแล้ว พวกเธอโกงฉันมาตลอด และที่สำคัญนะที่เธอสองคนด่าตระกูลฉันเมื่อกี้นี้ อะไรนะ พ่อแม่ไม่สั่งสอนอย่างนั้นเหรอ ปากดี ชอบแสเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งอะไรนะ ชอบแสดงความคิดเห็นโง่ๆใช่ไหม ฉันรับไม่ได้กับพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ ฉันไล่เธอสองคนออก
ท่านประธานครับคือผมอธิบายได้นะครับ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น จะออกไปดีๆหรือใช่จะเรียกรปภ
ไปดิ ไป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 ค่ะ
พี่ครับ ปล่อยเข้าไปแบบนี้ดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรแล้วจ้ะ พี่ให้ตำรวจเข้ามารออยู่หน้าบริษัทแล้ว คนขี้โกงแบบนี้ ต้องจัดให้หนักๆเลย